เอานี่สีแข้งอีกทีนึงหนึ่งผู้ชายถ้าแพ้หรือชนะ
ทัศนะแต่ว่าที่จับฉลากเอาดอก สวัสดีครับนำทุกท่านมาพบการแข่งขันกีฬาเซปักตะกร้อ ระหว่างโรงเรียนบ้านหนองแรงระไงกับโรงเรียนบ้านหนองนาเวียงนะครับ
ใช้มือส่งใช้มือส่ง
1-0นะครับ
โอ้บูจุโคตรใหญ่ด้วยบูจุโคตรบ่สมัยแต่ก่อนล่าเดิมพันเนาะ
ขอเวลานอกคู่ขอเวลานอกกำลังจะเสิร์ฟพอลงสนามไป ให้
เย้เย้
เที่ยวเสิร์ฟเฉยเนอกกรรมการเดี่ยวนะ
มันก็จะบอกว่ามันก็แพ้ก็เลยเอ้ยว่ะ
ใช่เป็นรักษามาตรฐาน
ตอนนี้สกอร์อยู่ที่1-1 นะครับ
โมงก็ปั้นอยู่เลย
น้องนาเวียงเสื้อสีแดงนะครับ
เอ็งก็เลยหลงเอเหมือนกันเนี่ย
น้องแรงระไงเสื้อสีขาวนะครับ
ย่อเข้าไปเข้าไปใกล้เล่นหัวเอาโมงเอาง่ายๆก็ได้
น้องนาเวียงเป็นฝ่ายเสิร์ฟ
ขอเวลานอกเสร็จลงสนามไป
เสิร์ฟมา
ไปสมบูรณ์
สวยสมบูรณ์สุดยอด สุดยอดสุดยอด
ยอดเลยลูก
เข้าคอร์ดเข้าคอร์ด
ใจเย็นครับใจเย็น ไปหลังนะไปหลังนะ เย้
สุดยอด
ยอดเออ มารับมารับย่อเลยย่อเอาหัวตีอย่างเดียวจบ
เป็นตัวเตะบอลแม่ง
สมบูรณ์เข้าไปอีก พร้อมย่อลงเทคตัวลง นั่นแหละ
ไม่ข้ามเราได้เสิร์ฟเอาเสิร์ฟเอา
ใจเย็น เย้
สวยสวย
มาแล้วมาแล้ว เย้
โอเค
ใจเย็นใจเย็นลูกเอาเข้ามาสมบูรณ์ย่อลง เดี๋ยวบุญมันจะเข้าออกเข้าไปอีกสมบูรณ์เข้าไปอีกย่อลง ไปเลย
เอาอีกเอาอีก
ง่าย
ไม่เป็นไรเสิร์ฟเอาเสิร์ฟเอา
เอาจังหวะเดียวไตเติ้ลมันต้องตั้งลูกยิงเลย ลูกมันง่าย
เด็ก ก็รับผิดชอบ
สวย
มาแล้วเติ้ลง่ายๆเออ
เอาสวย
หลังเล่นเลยคนเดียวชัวร์ครับ
ไปไปไป
นิดเดียวนิดเดียว
เอาไง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาไหมเอาไหม เอาข้ามไปก่อนมันจะไปขาเขาดอกลูกแก้นะ
ย่อลงย่อลงดู ไปไตเติ้ลโอ้นิดเดียว สมบูรณ์ย่อดีๆคอมันแข็ง
เสิร์ฟเอาเสิร์ฟเอาเสิร์ฟเอา
เย้
อ้าวเกือบข้ามเอาไหมเด้อเอาสูงกันเนี่ยเด้อ
โยนโด่งกว่านี้ ไม่เอาถ้าย่อคือย่อไม่ต้องเสยหัวย่อเอาลำตัวแข็งคอแข็งยิงเลยยิงให้ตรงๆไปเฉยโยก
เสิร์ฟเอาเสิร์ฟเอาเสิร์ฟเอา
โยนโด่งๆนิดนึง
มันมักจังสั้น
เรียบร้อย
อ้าวเราได้เราได้
ไตเติ้ลเวลาหนูจะโมงไม่ต้องเสยนะครับยิงตัวตรงยิงเอาตัวของแข็งยิงตัวให้ตรงมันจะแข็งเอง ใช่ล่ะ ลืมเบิ่งตัวละ
ใช้ตะกร้อแข็ง
เล่นแข็งไม่ต้องสะบัดเวลาไปเล่นหัวน่ะ ออกครับ
ออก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 
ออกครับหนองแรงได้แต้ม8-5หนองแรงเสิร์ฟครับ
ใช้มือส่งใช้มือใจเย็น
ใจเย็นใจเย็น
หันใจเข้าลึกๆ
สวย
เย้
หนองแรงได้แต้ม
สวยสวยสวยแบบนั้นแหละ
9-5หนองนาเวียงเสิร์ฟครับ
พร้อมพร้อมพร้อม
พี่บู ข้างหน้าครับตัวแข็งๆย่อลง ไปเติ้ล ตัวเดียวง่ายๆลูกง่ายๆเลย
สวยสวยเละ
เรียบร้อยเอาเฮ้ยดีใจหน่อยดีใจนะครับ
แค่นั้นเองแค่นั้นเอง
10-5
เราเสิร์ฟเราเสิร์ฟ
เสิร์ฟ
หายใจเข้าลึกๆใจเย็นๆนิ่งๆ
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
สวยงามมากลูกดี
สวย
หมดแล้ว
อ้าวได้แล้วเราได้แล้ว
หน่อยพี่ปูน
11-5หนองนาเวียงเสิร์ฟครับ
พร้อมครับย่อย่อมองลูก ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ได้แต้ม6-11แรงเสิร์ฟครับ6
11-6 ไป
สวย
มาแล้วครับลูกนี้มานะ
อ้าวเราได้เราได้
เขาเสิร์ฟเขาเสิร์ฟ
พร้อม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 
หนองนาเวียงได้เสิร์ฟครับ
6-12เรียบร้อยโอ้นิดเดียวลูกนิดเดียวนี่ใช้มือส่งลูกใช้มือส่งจับลูกก่อน
เปลี่ยนเสิร์ฟ
12-7เดี๋ยว
เรียบร้อย เรียบร้อย
3-7
บูครับเอกเขาได้เสิร์ฟครับ
หนองนาเวียงเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ7-13
อ้าวเราได้เราได้
มาดีใจหน่อย
ลูกสุดท้ายลูกสุดท้าย
ใจเย็นใจเย็น
ลูกสุดท้าย นี่
โอ้ไป
สวยเอิร์ธลงไหม
ไม่เป็นไรนิดเดียวครับนิดเดียว
เวียงได้แต้ม8-14
เอาไม่อะไรลูกเดียวลูกเดียว
เดินเข้าไปอีกลูกดีดีปอแข็งๆเอาไว้ อ๋อครับ
สวย
ไปเอิร์ธเอิร์ธไป เย้กลับ
ข้ามแล้วข้ามแล้ว
เอา
โอ้ยไม่เป็นไรเสิร์ฟเอาเสิร์ฟเอา
เอาเสิร์ฟ
ลูกสุดท้ายลูกสุดท้าย
9-14
หลังลูกหลังลูก
สวย
จบ
โอ้ยอหย่างวะ สิมาเหนียวลูกสุดท้ายอะ
ย่อลงสมบูรณ์เข้าไปอีก ไปสมบูรณ์หัวไป
ข้ามแล้วข้ามแล้ว ไปเลยไปเลย
เย้โอ้ยกลับขึ้นกลับขึ้น
ไปเลย
เย้
ออกออกโอเค เรียบร้อย หลังเส้นหลังเส้น โอเคนะครับผลการแข่งขันเซตแรกนะครับ 15-10บ่ นะครับ